ครับปูครับอยู่วัดไหนเนาะนี่ครับ ฮะ อ๋อ บ้านนี้ยังก่อนครับ
บ้านโนนต้อง
บ้านโน้นต้อง อ๋อ มาน้ำกันจากรูปนี่หลวงครับ อ๋อครับ หลวงพ่อได้เลขตัวไหนเนาะงวดเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยก็จะพาท่านผู้ชมมาร่วมทำบุญนำกันนะครับ ที่วัดสุขสำราญนะครับมื้อนี้ก็เป็นงานทอดเทียนนะครับ มาเอาบุญนำกันเด้อครับเด้อพี่น้อง สายบุญแก๊งนางฟ้านะครับ แก๊งนางฟ้านะครับ สายบุญใหญ่นะครับเนาะเพิ่นก็ได้นำ หลายอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นน้ำเป็นขนมนะครับ มาร่วมทำบุญนะครับทำโรงทานนะครับในมื้อนี้นะครับก็อนุโมทนาบุญนะครับกับ สายบุญแก๊งนางฟ้านะครับ นี่ก็เป็นน้ำนะครับ ชากาแฟนะครับของลอตเตอรี่นครเซิมนะครับแล้วก็จะมี นี่นะครับไอศครีมนะครับสูตรเด็ดเลยนะครับเพิ่นเอามาทำโรงทานในมื้อนี้นะครับก็อนุโมทนาบุญนะครับ อันนี้ก็เป็นสายบุญนะครับ บ้านสุขสำราญนะครับ เป็นเจ้าภาพนะครับเพิ่นก็ได้ นำนะครับ ข้าวนอกขนมข้าวต้มนะครับ มารวมนะครับในโรงทานในมื้อนี้นะครับ อนุโมทนาบุญนำเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เป็นอีกสายบุญหนึ่งนะครับ ร้านทีมสปอร์ตนะครับ กาแฟนะครับ ขนมเค้กนะครับ แล้วก็อีกหลายอย่างนะครับ ที่เพิ่นได้นำมาร่วมในโรงทานในมื้อนี้นะครับ อนุโมทนาบุญนำนะครับเด้อ สายบุญนะครับจากสุขสำราญนะครับเนาะเพิ่นก็นำหลายอย่างนะครับมาร่วมนะครับในมื้อนี้นะครับข้าวนอกข้าวนมนะครับข้าวนมจีน แล้วก็โอ้มีหลายอย่างเลยนะครับมื้อนี้นะครับผู้ใดเข้ามาก็อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งบุญนะครับไปนำกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวกล่องนะครับกะเพราไข่ดาวนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวนะครับก็มา เอานะครับกะเพราไข่ดาวนะครับแล้วก็อีกหลายอย่างนะครับที่ทางสายบุญเพิ่นได้นำมาเฮ็ดโรงทานในมื้อนี้นะครับ อนุโมทนาบุญนำเด้อครับเด้อ ยำยั่วๆนะครับสูตรเด็ดนะครับ ของทีมงานเพิ่นนะครับสายบุญนะครับ ที่ได้นำมาร่วมนะครับในงาน ทอดเทียนในมื้อนี้นะครับก็เบิ่งหน้าตาของ อาหารนะครับที่เอามาในมื้อนี้ก็ อร่อยนะครับอร่อยยั่วๆเด้อครับเด้อมาร่วมบุญนำกันก็อนุโมทนาบุญนำ ทุกผู้ทุกคนนะครับก็ขอให้ได้ มีความสุขนะครับเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับรวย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 นำกันทุกผู้ทุกคนนะครับ ไทบ้านใดน้อพี่น้องนะครับเพิ่นดีใจหลายนะครับยกมือแผ่แว่นะครับมื้อนี้เพิ่นได้มาร่วมบุญนะครับโรงทานนะครับนำกันนะครับ นะครับก็เป็นสายบุญน้ำนะครับที่เอามารวมในมื้อนี้นะครับกับทีมงานสุขสำราญอีกตามเคยนะครับ ผัดหมี่ยั่วๆจ้า แม่เลาว่ามื้อนี้แม่ได้นำผัดหมี่ แล้วก็จะให้ลูกสาวตำบักหุ่งเฮ็ดโรงทานในมื้อนี้มากินนำกันเด้อ ยายพาลูกพาหลานมาเฮ็ดโรงทานตั่วมื้อนี้ มีหลายอันหลายอย่าง บ่ว่าจะเป็นเด็กน้อยยายก็เอามาแจกคือกันเด้อ มาเลือกเอา มักผู้ใดเอาไปเลี้ยงโลด นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับภายในงานทอดเทียนนะครับ ผู้คนก็คึกคักนะครับ มีความสุขนะครับ อิ่มบุญไปนำกันนะครับ เพิ่นแซ่บหลายเพิ่นได้กินน้ำแดงหัวสั่นดิกดิกเลย เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง โพสโพสเอาท่างามๆเด้อเอาโพสโพส นิมนต์ครูบาอาจารย์มารับเอา ของทานเพื่อที่สิได้ทำโรงทานในมื้อนี้อนุโมทนาบุญนำสายบุญทุกผู้ทุกคนเด้อ มาแห่ต้นเทียนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศกำลังม่วน เสื้อลายลายจักเต้นท่าอิหยังพู้นน่ะ เซินไปเซินมานึกว่าแม่นนกเหย้า พี้พี้มาเบิ่งคนงามฝั่งทางพี้ ของแท้อยู่พี้เด้อพี่น้อง แก๊งนางฟ้าก็มาเด้อ มาม่วนนำกันเพิ่นว่า ขบวนต้นเทียนนะครับนำหน้าไป มาทางพี้มาทางพี้ หลวงพ่อเพิ่นกำลังเลือกลอตเตอรี่อยู่ ได้เลขตัวใดน้อหลวงพ่อ หกเจ็ด หกหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ด ซื้อเอาโลด รวยคักคักล่ะงวดนี้ อย่าลืมทะเบียนรถหลวงพ่อนำแหน่เด้อ โยมเอ้ย